ที่นี่คือสุภาฟาร์มผึ้ง พี่น้อยสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บตื่นเต้นมากที่ได้มาสุภาฟาร์มผึ้งวันนี้ครับผม
ค่ะ
อยากรู้ว่าที่สุภาฟาร์มผึ้งเปิดมานานยังครับพี่อ้อย
โอ้เปิดมานานกว่า 30 ปีค่ะ
โหแล้วสุภาฟาร์มผึ้งเปิดมา30 ปีเนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็เป็นคุณครูแหละค่ะเมื่อก่อนเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นสวนลำไยสวนลิ้นจี่เยอะมากเลยก็มีชาวไต้หวันท่านหนึ่งเอารังผึ้งเล็กๆอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
มาวางไว้ คุณแม่ก็คิดว่าอาชีพเลี้ยงผึ้งเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า ก็เลยเรียนรู้จากชาวไต้หวันนั้น
อยากจะรู้ว่าที่ฟาร์มมีอะไรพิเศษเป็นยังไงบ้างพี่อ้อยพาไปดูได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
ตรงนี้คือกล่องอะไรครับ
กล่องที่เราเรียกว่ารังผึ้งข้างในเนี่ยบรรจุผึ้งเป็นๆเกือบแสนตัว
โอ้ ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้กล่องสุ่มเลยนะครับ
สุ่มอันนี้มีชีวิตนะ แต่สุ่มบางที่อาจจะไม่มีชีวิต
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
<laughs>
เราเรียกว่าประตูบ้าน เวลาเขาจะออกเนี่ยเขาออกแค่ประตูบ้าน แล้วที่เรากำลังจะเปิดโชว์เนี่ยเราเรียกว่าหลังคาบ้าน น้องแทมกลัวผึ้งไหมคะ
นิดหน่อยครับ
โอเค ถ้ากลัวผึ้งให้ยืนอยู่ข้างๆพี่ตรงนี้
<laughs> ครับ ข้างๆครับ
ข้างๆพี่ตรงนี้นี่นะคะ
จริงๆที่นี่มีผึ้งกี่สายพันธุ์หรือว่าเราใช้สายพันธุ์อะไรบ้างล่ะครับ
เราใช้สายพันธุ์ที่สามารถให้น้ำหวานได้เยอะที่สุด เราเรียกว่าพันธุ์ผึ้ง Apis mellifera เป็นพันธุ์ผึ้งที่นำเข้ามาจากที่ต่างประเทศ
ครับ ครับ เจ้าของฟาร์มผึ้งนี่โดนผึ้งต่อยบ่อยไหมครับ
ค่ะ โอ้ประจำค่ะ
อยากรู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างช่วยพาไปดูได้ไหมครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปครับผมอันนี้คือผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งของเราก็มีหลากหลายดอกไม้
อืมครับ
เป็นที่มาจากแหล่งดอกไม้นะคะ หลักๆเลยน้ำผึ้งดอกลำไย
ครับ
น้ำผึ้งดอกลิ้นจี่
อืม
น้ำผึ้งดอกไม้ป่า แล้วนอกจากนั้นนะคะ
ครับ
เราก็ยังมีขนาดที่แตกต่างลูกค้ากันค่ะอย่างเช่นแกลลอนรักโลกนะคะก็ไม่ต้องใช้ขวดที่เป็นเพชร
อาครับ ครับ อา ครับ
อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงขอแนะนำแบบสายคิ้วๆก็คือแบบถุงซาเชตเล็กๆแบบนี้
ครับ โอ้โฮน่ารักมาก
นอกจากนั้นเรายังมีผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เป็น อ๋อเป็น cereal bar
ค่ะ กับบริษัทสุภาฟาร์มผึ้งใช่
ครับ
เป็น cereal bar สำหรับคนที่ออกกำลังกายที่ต้องการพลังงานทันที
อาครับโอ้โฮต้องเติมแล้วต้องเติม
ต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ครับครับ
แล้วเราก็ยังมีตัวนี้รวงรังผึ้งค่ะ
อืมแล้วอยากรู้ว่า signature ของสุภาฟาร์มผึ้งเนี่ยคืออะไรครับ
signature ของสุภาฟาร์มผึ้งก็คือน้ำผึ้งดอกลำไยแท้ 100% เอ้ยไม่ใช่ 1,000,000%ค่ะ
โอ้โฮไม่ใช่แค่100%นะครับแต่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผู้ชม
น้ำผึ้งปลอมเนี่ยอย่ามาเฉียด
อ้อ
ที่นี่มีเฉพาะน้ำผึ้งแท้เท่านั้น
ครับ อ๋อนี่คือส่วนในการไลน์ผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมีลายผลิตเกี่ยวกับแบ่งบรรจุตัดชิ้นรวงรังผึ้ง
อื
ตามที่ลูกค้าได้สั่งมา
ม
อันนี้คือการบรรจุน้ำผึ้ง วันนี้เราทำน้ำผึ้งดอกไม้ป่าค่ะ
ครับพี่อ้อยมีความรู้สึกพิเศษไหมครับในการที่แบบว่าเราทำการทำฟาร์มผึ้งแบบนี้ครับ
เรารู้สึกว่าเราได้ช่วย สิ่งแวดล้อมผึ้งมันก็คือแมลงชนิดหนึ่งที่
ครับ อืม
สามารถผสมละอองเกสรเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนต้นน้ำที่ต้องดูแลผึ้งให้ดีๆเพื่อที่เขาจะไปเพิ่มผลิตผลเป็นล้านๆให้กับอาหารให้คนทั้งโลกแล้วก็แมลงแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ
ใช่ อืม อืม
ตรงนี้เป็นโซนเรียกว่าศูนย์เรียนรู้สุภาฟาร์มผึ้งค่ะ
ก็คือตรงนี้สามารถเปิดให้น้องๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้
อ๋อแน่นอนค่ะ
อ๋อ
ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีด้วย โอ้โฮสุดยอดมากแล้วอยากรู้ว่าพี่น้ำอ้อยกับทางสุภาฟาร์มผึ้งเนี่ยรู้จักบสยได้ยังไงครับ
เริ่มต้นจากสินเชื่อของแบงก์รัฐบาลแบงก์หนึ่งค่ะเขาก็มา
อืม
ติดต่อว่ารู้จักบสยไหมเราก็บอกว่าไม่รู้จัก
อา ครับ
เขาก็บอกว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำสินเชื่ออะไรต่างๆเราก็
อืม
โอ้เป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้จักบสยซึ่งมันมีประโยชน์อย่างมากเลยนะ
ครับ
ในการทำธุรกิจ
อ้อ
ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนหรืออะไรต่างๆนะคะก็สามารถจะช่วยธุรกิจเราให้ต่อยอดเจริญเติบโตไปได้
ครับ แล้วตอนนั้นทางบสยเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
มูลค่าของสินทรัพย์หลักทรัพย์มันมีปริมาณที่ยังไม่เพียงพอกับวงเงินสินเชื่อที่เราต้องการค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้ทางบสยเราก็มี option เสริมพิเศษค่ะ
อืม
ที่แบบว่าดอกเบี้ยไม่แพง
ครับ
ค่ะเขาก็มาช่วยเสริมตรงนั้น
อืม
ทำให้เราได้วงสินเชื่อเนี่ยมากขึ้น
อยากจะให้พี่น้ำอ้อยแนะนำเพื่อนๆที่ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ครับอาจจะเป็นข้อคิดก็ได้ครับผม
SME หรือว่า SML ก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆอย่าหยุดค่ะ
ครับ อืม เชิญชวนเพื่อนๆ SME มาใช้บริการที่บสยนิดหนึ่งครับ
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่อยากจะต้องการความช่วยเหลือแค่โทรมานะคะเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะให้ข้อมูลให้ตรงกับธุรกิจของเราค่ะ
อืม วันนี้ต้องบอกว่าได้ครบรสจริงๆนะครับไม่ว่าจะได้ชิมน้ำผึ้งนะครับได้มาเปิดประสบการณ์ดูสวนผึ้งฟาร์มผึ้งนะครับแล้วก็ได้ความรู้มากมายเลยจากพี่น้ำอ้อยและสุภาฟาร์มผึ้งครับขอบคุณพี่น้ำอ้อยมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ